วันนี้ทำอะไร อีกแล้ว <laughs> เนี่ยปั๊บ โจ วันนี้มารื้อ โซลาร์เซลล์แล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวรื้อ แผงพวกนี้ไปติดตั้งนู้น เลย แล้วก็ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่เดี๋ยวใส่ไฟใหม่ นั่นแหละตัวด้านซ้ายตัวด้านซ้าย เหยียบดีๆนะพี่บาสนะรองเท้าลื่นเปล่า เอาแผงลงครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ เอาลงมา เดี๋ยวทำหัว MC4 ใส่หัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยล้างทำความสะอาดแล้วก็ค่อยยกขึ้นไปข้างบน ไปรวมกับแผงข้างบน นะครับ ทำอะไรครับช่างโจ้
เข้าหัว MC4 ครับ
เข้าทำไมครับเอาออกไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ
<laughs> นายวิธีการเข้าหัว MC4 ยังไง สอนเพื่อนๆหน่อยดิ อันนี้เสร็จแล้วช่างมัน อันไหนใส่ไปก่อนตูด
ก็ในชุดของหัว MC4 คู่หนึ่งก็จะมีอันนี้ก็คือบวก ที่มีสีแดงนะครับ อันนี้เป็นลบ
อันนี้บวกอันนี้ลบ
แล้วก็หัวข้างในเนี่ย อันใหญ่จะเป็นบวก อันเล็กจะเป็นลบ
ไหนมันต่างกันไง อันใหญ่เป็นตุ่มเป็นแบบนี้เหรอ อ๋อปลายหัวไม่เหมือนกันนะ
ไปหัวใหญ่เป็นบวก ไปหัวเล็กเป็นลบ
อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบ
ก็เอา นะครับใส่ ไปก่อน ก็เอานี้ใส่เสียบเข้าไป
อ๋อเสียบเข้าไปแล้วก็ค่อยบีบ
ให้บีบ
ล็อก
บีบล็อก แล้วก็ค่อยเอาเนี้ยเสียบให้สุด
เสียบปุ๊บมันก็จะเป็นกึกใช่ไหม
แล้วก็ขัน ตึก
กึกเสร็จทีนี้ก็อยู่แล้ว
ต้องดูให้ปลายเนี่ยมันถึงขอบแต่ถ้ามันลึกไปแสดงว่ายังไม่สุด เหมือนอันนู้น
โอเคอันนี้เสร็จแล้ว เอาละครับอันนี้ก็ล้างแผง เสร็จแล้วก็เช็คโวลต์ เช็คโวลต์กลางแดด
เอาสว่านลงมา
ข้างบนก็จับรางไป ได้เท่าไหร่กี่โวลต์
43
อันนี้43แล้วแผง
แผงเล็กได้30กว่า
อันนี้30แผงกลางนู้นเหรอ บังแดดให้บังแดดให้
ต้องบังมาได้
38เดือนเรียง เอาไหนเรียง เอาสูงสุดอยู่สายสุดไหม เฮ้ แล้วก็เรียงลองลงมาเรื่อยๆ อ่ะ นี่เราจะขึ้นอย่างนี้นะใช่ไหม จะขึ้นอย่างนี้
102 โวลต์
102 โวลต์102 โวลต์ แต่แอมไม่รู้เนาะแอมก็ได้
แอมไม่รู้แอมมันต้องต่อมันต้องมีโหลดก่อนมันถึงจะวัดแอมได้
จริงๆแผงนี้เท่าไหร่4แอม8แอม8แอม8แอม จริงๆก็ได้ประมาณ8แอมแหละทั้งหมดอ่ะ โอเค ตามนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ติดตั้ง โอเคครับตอนนี้เราก็วัดสายไฟ ทำรางเสร็จเรียบร้อย อันนี้แผงเก่า เราก็จะเอาแผง อันนั้น ขึ้นมาตามนี้ ตามที่วัด ขนาดไฟ
เดี๋ยว วางตรงนี้แหละ มาดึงเข้ามาดึงมา
เอ้ยเอาหัวลงดิ เอาหัวลงกลับด้าน
ไปนี้
เอ๊ะใช่ หัวลงไปฝั่งโน้น มันจะได้ผมเวลาผมจำผมจะได้ง่ายๆหน่อย เอ๊ ชาวล็อกปะเนี่ยชาวล็อกอะทรงยังแบดเปล่า <laughs> อันนี้ไว้ตรงกลางนะครับ
เดินง่าย
กูมาค้าดึก
ดูตัวแกดู สาวเอ้ย เดี๋ยวหน่อย
ร้อนนะจ๊ะ
กินไข่
ใส่นี้ เดี๋ยวเราต้องเจาะรูอย่างนี้ป่ะ ฝั่งหนึ่งบวกฝั่งหนึ่งลบ แล้วก็ เราใส่เบรกเกอร์ตัวใหญ่นี่ นี่
ไม่ได้แล้ว
เพราะไอ้ตรงนั้นเป็นจุดรวม หน้าแผงบวกกับลบ
นี่หรอปะ
ใส่อินเวอร์เตอร์ใหม่นะครับ อันนี้พนักงานโรงงาน ทำครัวแบตเตอรี่ นี่ครูเต้ยเจอคนยุ้ยจู่โจม <laughs> นี่ครับ แบตเตอรี่2ชุด48โวลต์2ชุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเชื่อมรางเข้าไป ต่อนี่ ท่อตัวเชื่อมแบตเตอรี่ครับแล้วก็แบตเตอรี่มา charger ตัวใหม่ MPPT ครับ แล้วก็แปลงไฟขนานเข้าไปนี่ ตัวนี้ตัวใช้งานครับตัวใช้งานหลัก AC 100 แอมป์เฮ้ยไม่ใช่สิ50 แอมป์ แล้วก็ DC 100 แอมป์ นี่ DC 100 แอมป์เพื่อให้กระแสไหลดี กระแสไหลเข้าไปนู้นเลย เต็มที่
เสียใจด้วยหมุนตาม
<laughs> หวยแดก เงียบกันเป็นแถวครับ
แคปชั่นเลยห้วยแดง
พี่บาสได้เล่นหวยปะครับพี่บาส
ผมไม่เล่นการพนัน
เอาไว้ในมุก
มา เอามาลื้อครับเอามาลื้อ
มันอะไรครับ
ครูเต้ยได้ปัดฝุ่น เริ่มเหมือนจะไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ดำเนินการใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับ
ช่วยอะไรพี่
เดินสายดิน เอาอยู่ อันนี้ช่างผู้เหนื่อยล้าจากการเข้าหัวหางปลา
มีไฟแล้วนะ
เท่าไหร่กี่โวลต์ อันนี้
52 โวลต์
52 โวลต์มาจากแบตเตอรี่ชุดนี้นะ จะไปทำความสะอาด น้ำตาลบวก ไม่เขาถูกต้อง เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์
อันนี้ ชุดเล็ก
ชุดเล็ก
เปิด
มาไหม
มา
กี่โวลต์102 โวลต์ อันนี้ ทำไมต้องมี2ชุดครับ อธิบายหน่อย
<laughs>
ช่วยชาร์จแบตเตอรี่
ก็ ช่วยกันชาร์จเพราะว่า
ไปกับพี่ไป
ทั้งสองชุดเนี่ย แผงจำนวนแผงไม่เท่ากัน
ไป เอาอะไรขึ้น
ถ้าไปจำกับเครื่องนู้นเลย
ไอ้
อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้
บอดไว้
สรุปแล้วทั้งหมดมัน 12 บวกกับอีก 6 เป็น 18 แผง แต่ว่าแยกกัน แยกชุดชาร์จ อันนี้ชุดเล็ก ไฟ 52 โวลต์เหมือนกันเนาะ ถ้างั้นอันนี้ก็ต้องสับ
ตอนนี้
ตรงไหน นี่นะครับ อันนี้เราก็ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ เราก็จะปิ๊ง แปะ 4ภาษาอังกฤษ 48 เอา แคปล็อกค้าง 48 V นะ หนึ่งสำเนา แล้วเราก็กดตัด ปุ๊บ นี่ 48 โวลต์ <laughs> แล้วเราก็จะ มาแปะรายการต่างๆ ตามหน้ากล่อง นะครับ วันนี้นี่ชุดโซลาร์เซลล์ 12 แผง ชุดโซลาร์เซลล์ 6 แผงจะอยู่ตรงนี้ อยู่ในนี้ โอเค อ่ะ พร้อมเปิดระบบ อันนี้ ตัววัดวาเชื่อม นี่นะ อ่ะ โจเปิด ถูกนะ ไม่ถูกกระตุ้ม มา เปิดระบบตัวใหญ่ บนสุด บนสุด ลองดูแบตเตอรี่ก่อน 53 โวลต์ แบตเตอรี่ใช้ได้
โซล่า
ตุ้ม แบตโซล่า ขึ้นไหม ตอนนี้ 90 โวลต์
ขึ้น 90 โวลต์ รีเลย์ตัดตึกตักตึกตักละ
ทึบดูก่อนนะโอเค68 โวลต์ นี่เพราะว่ามันมืดแล้ว บรรยากาศมืดแล้ว
ต่อไป
เปิด อ๋อนี่สับขึ้นยัง
ยัง ตามลำดับท้ายสุด
ตูม อ่ะเฮ้ยวัดไฟโจโจวัดไฟ AC หน่อย เช็คก่อนเพื่อเขาใช้งาน มาช่วยถือป่ะ222อ่ะ221โอเคเสียบกับกาวด้วยเสียบเช็คด้านซ้ายด้วยเช็คด้านซ้ายด้วย อ่ะแล้วก็ลายกับกาว เสียบลายกับกาวนั่นแหละนั่นแหละ อะไรล่ะ ลายกับกาวก็ขึ้นแล้วฝั่งนี้ฝั่งขวา ลายกับกาว ขึ้นไหมขึ้น ลองเอานิวตันกับกาวดิ นิวตันกับกาวดิ ขึ้นไหมไม่ขึ้น นิวตันกับกาวอ่ะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเช็คนิวตันกับกาวด้วยฝั่งนี้ เอาชัวร์
เอ้ยแม่บ้านอยู่ไหนเนาะ นี่ไง
ตัวนี้ทำงานปกติ ขอดูหน่อย เดี๋ยวเป่าฝุ่นนี่เป่าฝุ่นออกมา
เดี๋ยวจะจ่ายไฟ AC
แต่ไฟ AC ตูม
ตูมตะพืชเลย
เฮ้ยเป่าฝุ่นดิเป่าฝุ่นออกมาแล้วก็เดี๋ยวกวาดออกเพราะว่า
แล้ว
ข้างใต้เรากวาดไม่ได้หรอก
มันจะมีสัญลักษณ์ อุ้ย
มันเอาพุด
เนี่ย
มีไหม
รูปเสาไฟฟ้ามาแต่ว่ามันยังไม่ได้ดึงมาแค่มาสำรองเฉยๆ อันนี้จะมีไฟ AC ไฟแผงไฟแบต
อ๋อนี่ไง AC แบต แล้วก็อินเวอร์เตอร์แผง อันนี้ทำงานปกติ
นี่นะ
อ่ะ
เราใช้เนี่ยหนึ่งหลอก
ถ้าจะปริ้นให้ผมปริ้นได้นะเป็นสติกเกอร์แปะตอนเนี้ย อันนี้แผง12แผงเก่า12แผงเก่าที่อยู่
โบสถ์
ด้านล่าง
นี่ศาลานี่ทั้งหมด
ศาลาด้านล่าง
ไม่ใช่บท
12แผงนะครับชุดเก่า ที่เขาติดตั้งไว้แล้ว
อ๋อ ค่ะตกพระ10 ลูก
ก็ใช่ครับแล้วก็มาใส่นี้ข้างบนนี้
ก็มาลง
ลงข้างล่าง ตัวนี้กันดูดกันฟ้าผ่า ก็ลงล่าง มาเข้าตัวนี้
ก็หมดแรงตัวนี้คือ
เข้าตัวนี้ ชาร์จแบต48 โวลต์ นะ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งชุดใหม่วันนี้6 แผง
มา หกแผง
มาเข้าตัวนี้ ทั้งตัวนี้ ทั้งสองชุดปิดก่อนทั้งสองชุด เชื่อมกันเชื่อมชาร์จช่วยกันชาร์จ ช่วยกันชาร์จไฟ เนี่ย
เข้าหม้อ
บวกสีแดง ดำลบปกติ ช่วยกันชาร์จ ช่วยกันชาร์จเข้าหม้อหนึ่งชุด อันนี้หนึ่งชุด รวมเป็น2ชุด48โวลต์รวมเป็น200แอมป์ ชุดละ100แอมป์100แอมป์100แอมป์ นะครับ เวลาใช้ <laughs> ก็ออกตัวบน ออกตัวบนแล้วก็มาเข้านี้
เข้าหม้อลูกนี้ลูกเดียว
เข้าหม้อตรงนี้
หม้อแปลง
ไอตัวนี้ เท่ากับ ใช้ แบตเตอรี่ ในการทั้งหมดอะ200แอมป์48โวลต์200แอมป์ และก็
ตัดก้อนเนี่ย
ครับ
ใส่ตัวนี้
48โวลต์200แอมป์แล้วก็ ไฟ เชื่อมจาก ในกรณีที่แบตไม่พอแผงชุดข้างล่างที่เราทำใหม่12แผงกับ6แผงถ้าไฟไม่พอรวมแบตหมด มันจะดึงไฟจาก ตัว ไฟฟ้าชุดใหญ่
ชุดใหญ่
มาร่วม ก็เท่ากับตัวเนี้ย ดึงไฟมาใช้ได้หมดเลยทุกตัวของโซลาร์เซลล์ในเนี้ย มาใช้ตัวนี้ และมาออก ตัวนี้เบเกอร์50แอมป์ ครับถ้าจะต่อใช้เบเกอร์50แอมป์ตัวนี้ก็ต่อ อุปกรณ์ไฟฟ้าได้หมดเลยพวกแอร์ก็ได้พวกอะไรก็ได้แต่ต่อปั๊มน้ำตัวนู้นน่าจะเหลือเฟือในเวลากลางวันไม่สบาย
เพราะว่าอันนี้รวมเท่ากับ3แผงถูกป่ะคะ3จุด
3จุดรวมกันหมดเลย
อ่าตรงหม้อนี้3จุดค่ะ
เท่ากับ ใช่ นี่ก็น่าจะได้เต็มที่แหละในตัว
อ๋อ
ครับก็มีก็ใช้ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะปริ้น ตรงนี้เบรก AC เนาะ main AC หลัก โอเคแล้วมีจะให้ผมปริ้นแปะอะไรอีกไหมครับ
อ่ะอันนี้คือชุดต่อ12 แผง
ชุด 12แผง
ที่อยู่บนตรงฝา10ลูก
ครับ
ค่ะแล้วก็ลงอันนี้
ก็ลงอันนี้
ค่ะ
ทุกตัว
ลงอันนี้
ทั้ง12แผงทั้ง6แผงจะช่วยกันชาร์จ48โวลต์
ค่ะ
ช่วยกันชาร์จรวมเนี่ย
อ๋อ
มันจะมารวมเข้า busbar ตัวนี้
ค่ะ
รวมช่วยกันชาร์จไม่ว่าจะ12แผงหรือ6แผงมันก็ช่วยกันชาร์จ
ค่ะ
เพราะว่ามันเชื่อมกัน เสร็จแล้วมันก็มาเข้าอันนี้ถึงออกบนถึงไปใช้ตู้นี้
แล้วก็ถ้า 3แผงรวมกันก็ขึ้นอันนี้
แล้วก็
สามจุด
อันนู้นคือ output 220 โวลต์ออกไปแล้วไปใช้
อันนี้คือออกไปใช้แล้วครับ
ออกอันโน้น ค่ะ
ตัวนี้คือออกมาใช้แล้ว
แล้วก็ในกรณีที่แบตตัวนี้หมด เครื่องนี้สามารถที่จะดึง
ดึง
จากชุดใหญ่ที่อยู่ข้างบนนู้น
ใช่
มาใช้ได้ด้วย
อ๋อ
เชื่อมถึงกันหมดเลย
เชื่อมเก่าหมด
ใช่ตัวเนี้ยเชื่อมทุกระบบ
ทุกระบบ ค่ะ
เชื่อมแผงใช่ไหม
เป็นการดึงไฟที่แปลงมาแล้ว ดึงแปลงเป็นไฟบ้านมาแล้ว มาเข้าร่วมกับตัวนี้เพราะตัวนี้มันสามารถดึงที่แปลงแล้วมาใช้ได้เป็นไฟบ้าน
อ๋อ
มันก็จะเท่ากับตัวเนี้ยใช้ไฟครบทุกแผงแล้วไม่เกี่ยวกับแผงเล็กๆย่อยๆนะ คือครบทุกแผง ชุดใหญ่ชุดกลางชุดเล็ก รวมกันหมดเลย
ซินเนจีหมด
นั่นแหละ มันต่อไปเขาถามมีก็ พวกนี้เขามา
บอกว่าดูวิดีโอเอา
เดี๋ยวก็ดูวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวรอลง YouTube โทรถาม
โทรหาช่าง
ครับ
โชกุน
แต่ระบบมันง่ายอยู่ครับ ระบบมันง่ายอยู่ เนี่ย
เข้าใจแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็แค่
แต่นี่มันคือนี่มันตัวแปลงมันมารวมนี่หมด
เช็ค ใช่
ค่ะ
มันรวมนี้หมดเลย
ไอ้นี่แผงนี่ช่วยกันชาร์จเนี่ยไอ้โน่นชาร์จแล้วก็มาลงหม้อแล้วก็อีหม้อนี่มาใช้นี่หมดเลย
ช่วยกันชาร์จ ครับมาใช้นี้หมดเลยแล้วก็มาใช้ต่อตัวนี้หมดเลย
เข้าใจพอเข้าใจ
ง่าย
เท่านั้น
ๆก็ทำ
งานนั่นก็มีไฟ
แล้วเราต้องสลับอะไรไหมไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องโอเค
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติทุกอย่าง
โอเคค่ะ
ทีนี้ก็
มีแต่ว่าเสียบ
ถ้า เสียบไฟใช้ถ้าใช้แรงๆก็ค่อยมาต่อนี้แล้วก็แยกไป เบเกอร์ย่อยๆเอา
อืม
เรียบร้อยครับเดินไฟ ระบบโซลาร์เซลล์ Off grid เนาะ เรียบร้อย ชุดแบตเตอรี่ ร่วมกันชาร์จ
ไอ้ค่าล็อกแท่งโซล่าเซลล์ของพระอาจารย์เอามาคืนมา
ค่าล็อก คืนนี่
ค่าเก่า
คืนนี่
คืนใช่ไหม
คืนนี้ครับ แบตเตอรี่48โวลต์2ชุด48โวลต์2ชุดชุดนี้ ชุดในกับชุดนอก แล้วก็อินเวอร์เตอร์ Off grid Hybrid off grid 48โวลต์ 6,000 แอมป์เอ้ยไม่ใช่ 6,000 แอมป์ขอโทษ 6,000 เท่าไหร่ 6,000 วัตต์ เนาะ โอเคเราก็จะเดินประมาณนี้ เนาะ ชัดเจนใช้งานง่ายคือใช้งานไฟ AC ตัวนี้ตัวเดียวเลยเข้ามาเชื่อมเอาเดินสายไฟเบอร์ 6 ไปให้แล้ว นะครับกับเบเกอร์ 50 แอมป์มิตซูบิชิ โอเคเรียบร้อย นี่